Toyota Motor Thailand เปิดเผยยอดจอง All New Toyota Yaris ATIV ว่ามียอดจองทะลุ 5,200 คันภายใน 9 วันนับตั้งแต่วันเปิดตัว นับว่าเป็นยอดจองของรถยนต์นั่งขนาดซับคอมแพครุ่นล่าสุดที่มียอดจองเกิน 5,000 คันรวดเร็วมาก ถ้าหากนับสถิติยอดจองของรถขนาดเล็กในเมืองไทยในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาชัดเจนเลยว่า ยอดจอง Toyota Yaris ATIV โฉมใหม่ล่าสุด มียอดจองทะยานขึ้นทะลุ 5,000 คันรวดเร็วที่สุด รองลงมาก็คือ Nissan March K13 รุ่นปี 2010 มียอดจองทะลุ 5,000 คันภายใน 14 วัน และตามมาด้วย Honda City Turbo Sedan มียอดจองทะลุ 5,000 คันภายใน 1 เดือน และที่สำคัญถ้าเทียบความสำเร็จเก่าก่อน ก็คือยอดจอง Yaris ATIV โฉมแรกรุ่นปี 2017 ก็มียอดจองทะลุ 6,000 คันภายใน 1 เดือน ก็นับว่า Yaris ATIV โฉมใหม่ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นมากกว่ารุ่นเดิมอย่างมาก เท่าที่เช็คผลการตอบรับที่งาน Big Motor Sale 2022 ในรอบวันอาทิตย์ จะพบว่าบูธที่มีคนดูมากที่สุดก็คือค่ายโตโยต้าและเท่าที่ดูปฏิกิริยาหลายคนมุงเจ้า ATIV โดยเฉพาะ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่จอง All New Toyota Yaris ATIV ก็คือมันเป็นรถที่คนส่วนใหญ่คาดหวัง และสามารถตอบสนองความต้องการครบในคันเดียว คือ แบรนด์ที่น่าเชื่อถือ คุณภาพน่าไว้วางใจ การบริการหลังการขายที่พึ่งพาได้ ขณะที่ตัวรถดีไซน์ถูกใจสำหรับคนส่วนใหญ่ มีขนาดตัวถังใหญ่โต ภายในห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น และมีความคุ้มค่าในด้านอุปกรณ์มาตรฐานที่เรียกว่าโตโยต้าประเทศไทยตั้งใจทุ่มอุปกรณ์มาตรฐานกับ Yaris ATIV มาก จนเหลือกำไรมาจิ้นน้อยลง เพื่อแลกกับยอดขายระยะสั้นจนถึงระยะกลาง และประเด็นสำคัญที่ทำให้กระแสตอบรับ ATIV รุ่นใหม่เปรี้ยงปร้างกว่าเดิมมาก คือ การลบล้างทฤษฎีความเป็นแบรนด์ใหญ่แบบสุดโต่ง เพราะคนรุ่นใหม่ทุกยุคทุกสมัย มักมองว่า Toyota นี่แหละคือแบรนด์รถยนต์ที่กักอุปกรณ์มาตรฐานโดยเสมอ เพราะเป็น ATIV โฉมใหม่ที่ให้ข้าวของมาเยอะมาก แบบเกินเบอร์ขนาดนี้ก็เลยสร้างแรงกระเพื่อมหนักหน่อย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ Toyota Yaris ATIV ปี 2017 ก็ไม่ได้เป็นรถที่กักอุปกรณ์มาตรฐานอะไรขนาดนั้น เพราะเป็นเจ้าแรกด้วยซ้ำที่ให้ถุงลมนิรภัย 7 ใบตั้งแต่รุ่นล่างเลย กระทั่งแบรนด์อื่นเนี่ยยังไม่สามารถทำตามได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าการให้ถุงลมมา 7 ใบก็คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง และเท่าที่สังเกตอีกจุดหนึ่งคือ หลายคนชอบใจแพ็กเกจ Yaris ATIV โฉมใหม่ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาดูแล้วชอบเพราะมันเป็นรถที่ดูใหญ่ หลายคนอาจจะมองว่าใหญ่กว่า Corolla Altis และภายในห้องโดยสารที่ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวางจากซ้ายไปขวาที่ดูกว้างสุดแล้ว และยังมีพื้นที่วางขาและขนาดเบาะนั่งที่ใหญ่โตกว่า ATIV รุ่นเดิม ประเด็นหลักสำคัญก็คือ โตโยต้าจะผลิต ATIV โฉมใหม่ให้ทันต่อความต้องการลูกค้า หรือไม่ในยุคที่ชิปขาดขนาดนี้ นี่คือปัญหาสำคัญครับ